สวัสดีครับอยู่กับโบ๊ทนะครับวันนี้โบ๊ทมาปล่อยรถกับของเพื่อนโบ๊ทเองนะครับซื้อเป็น Hi-Lander ตัว ZP นะครับเกียร์ออโต้นะครับผมวันนี้เรานะครับขึ้นสไลด์เดินทางมาส่งถึงที่เลยนะครับผมแล้วก็นะครับกับคันนี้ดูแลโปรโมชั่นให้นะครับจัดเต็มแบบจุกๆนะครับพี่ๆคนไหนก็ซื้อรถกับโบ๊ทได้ไม่ว่าเป็นเพื่อนโบ๊ทนะครับหรือพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับโบ๊ทดูแลโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าทุกคนนะครับเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการส่งมอบกันครับตอนนี้กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับโดย พี่เบิ้มนะครับแล้วก็น้องคีนดูแลให้อยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับไปเลย นะครับอันนี้ลูกค้าก็ให้ซองแดงด้วยเห็นไหมถ่ายรูปคู่กับคนสวยหน่อย นะคุณแม่รู้จักโบ๊ทมานานนะแต่ไม่ค่อยได้เข้ามาหา <laughs> สุขภาพยังแข็งแรงและสวยเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับแล้วก็เดี๋ยว เรามีส่งมอบรถต่อแต่เดี๋ยวเราจะไปอธิบายตัวรถให้ลูกค้านะครับไป เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับว่าเป็นยังไงกันต่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนรัก นี่เป็นเพื่อนรักนะครับเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะครับเรารู้จักกันมากี่ปีละ
10
10 ปี
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วนะครับวันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีอุดหนุนรถกับเพื่อนนะครับดีใจมากเลยเพื่อนขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับก็ดูแลกันเหมือนญาติมิตรกับเหมือนพี่ๆทุกคนที่ดูแลมานะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เบิ้มน้องคีนนะครับช่างกล้องของเราก็ดูแลกันมาตลอดนะครับผมก็
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยที่
ขอบคุณครับ
อุดหนุนกัน ถามนัดนิดนึงว่าสัญญาไฟแนนซ์รถคันนี้ผ่านยากไหม
ไม่ยากเลยครับ
กี่วันผ่าน
ของผมแค่วันเดียว
วันเดียว
วันเดียว
ผ่านรอรถนานไหม
ไม่นานนะไม่นาน
รอรถไม่นานนะครับรถมีส่งมอบเลยนะครับรุ่นนี้นะแล้วก็คอยรถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆมานะเพื่อนนะครับคิดสิ่งใดก็สมดังใจหวังปรารถนาขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
นะครับเพื่อนเปิดร้านอาบน้ำตัดขนสัตว์นะอยู่ที่ดอนตูมนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับ มีสัตว์เลี้ยงนะครับอยู่แถวบริเวณนี้นะครับสามารถก็มาใช้บริการได้นะครับอยู่ซอยการไฟฟ้าดอนตูมนะ อยู่ซอยการไฟฟ้าดอนตูมนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูแลกับลูกค้ากันต่อแล้วเดี๋ยวช่วงสายนี้นะครับมีปล่อยอีกคันหนึ่งแล้วเดี๋ยวพบกันอีกทีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับเพื่อน <laughs>
ครับ